แค่บอกนะว่าคุณอยากให้พูดถึงประเด็นอะไรบ้างเช่นเรื่อง สองพันยี่สิบหก ยู เอส เอ D ห้า IBM กับ สองพันยี่สิบหก Thailand Missile คือหมายถึงอะไร เช่น ดี ห้า อาจหมายถึงขีปนาวุธ Trident สอง ดี ห้า ของสหรัฐส่วน Thailand Missile อาจหมายถึงขีปนาวุธของไทยในปี สองพันยี่สิบหก ที่มีข้อมูลเกี่ยวกับราคาใช่ไหมครับ ผมลองหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วว่าขีปนาวุธ Trident สอง ดี ห้า มีราคาประมาณตัวละ สามสิบจุดเก้า ดอลลาร์ล้าน พื้นฐาน หรือสูงสุดถึง แปดสิบเก้าจุดเจ็ด ดอลลาร์ล้าน เมื่อรวม Warheads และค่าใช้จ่ายระบบเพิ่มเติม และข้อมูลนี้มาจากแหล่งข่าวล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า อีบอริเลน ส่วนไทยนั้นไม่มีข้อมูลเฉพาะเจาะจงว่ามีโครงการขีปนาวุธใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก หรือราคาชัดเจน แต่มีแนวโน้มว่าไทยกำลังซื้อขีปนาวุธ ฮาพูนบล็อก สอง จำนวนหลายลำในราคาหลายสิบล้านดอลลาร์ และมีโครงการไกรเพนอย่างต่อเนื่อง Nation Thailand Bangkok Post K S English หากคุณต้องการให้เอาเรื่องเหล่านี้มาเขียนรวมกันหรือปรับแต่งเพิ่มเติมบอกได้เลยครับ รอคำชี้แจงเพิ่มเติมจากคุณก่อนจะเขียนสคริปต์จริงครับ เข้าใจแล้วครับผมจะเขียนสคริปต์สำหรับวิดีโอช่อง Turbo Talk World เป็นภาษาไทย ไม่มีตัวหนา ไม่มีหัวเรื่อง มี intro ของช่องและช่วง hook เร็ว สามสิบ วินาทีจากนั้นพูดถึงเรื่อง สองพันยี่สิบหก ยู เอส เอ D ห้า IBM ซึ่งอาจจะหมายถึงขีปนาวุธ Trident สอง ดี ห้า ของสหรัฐ และ สองพันยี่สิบหก ขีปนาวุธของไทย พร้อมกล่าวถึงราคาให้ความยาว โดยประมาณ เก้าร้อย คำตามนี้ครับ เชิญฟังข่าวลับน่าสะพรึงจากโลกยุทธศาสตร์กันเลย ปี สองพันยี่สิบหก นี้สหรัฐกำลังพัฒนาขีปนาวุธเดือดๆแบบ ดี ห้า แล้วไทยล่ะจะมี missiles ใหม่ๆอะไรให้ดูแลไหมแล้ว ราคามันจะคุ้ม ถ้าอยากรู้จัดไป ไม่ถึง สามสิบ วินาทีก็รู้เรื่อง สวัสดีครับพวกคุณที่คลั่งไคล้เรื่องยุทธศาสตร์ การทหารและอนาคตของอุปกรณ์ลับของชาติต่างๆ ยินดีต้อนรับสู่ Turbo Talk World ช่องเล็กๆ ที่จะพาคุณทะลุกำแพงข้อมูลเบื้องหลังบางทีอาจจะแพงแต่ไม่เคยซับซ้อน อ่านง่ายมุมมองเยอะมาดูกันเลย วันนี้เรามาเจาะลึกสองเรื่องที่น่าสนใจมาก เริ่มจากฝั่งสหรัฐก่อน ขีปนาวุธ Trident สอง ดี ห้า เป็นขีปนาวุธนำวิถีที่ยิงจากเรือดำน้ำ เอส บี เอ็ม ของกองทัพเรือสหรัฐมีชื่อว่า ดี ห้า เนื่องจากเป็นรุ่นที่ ห้า ในตระกูล Trident สอง แม้ผมจะยังไม่เจอข้อมูลอัปเดตชัดเจนว่า สองพันยี่สิบหก ยู เอส เอ D ห้า IBM มันคืออะไรบางทีอาจจะเป็นการเสนอราคาหรือทดสอบใหม่ แต่ตามข้อมูลที่มีราคาคร่าวๆของ ดี ห้า อยู่ที่ประมาณระหว่าง สามสิบจุดเก้า ล้านดอลลาร์